ตรงนี้เขาห้ามขึ้นเป็นพื้นที่การทำงานของฝั่ง service เขา Fat Bob หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ
ไม่มีไฟท้ายดิอย่างนี้ตำรวจจับไหมพี่
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, men go low to the floor with my Glock out, don't you go.
เช็คออฟตอนนี้ผมอยู่ที่ A Square สุขุมวิทนะครับ ที่ AAS Metro HarleyDavidson เช็คออฟมาทำอะไรในวันนี้ นัดกับเจ้า Citibank ไว้นี่ เรากำลังเดินข้ามถนน
Ay,
เข้ามาโอ้โหนั่งแอค
ay, ay.
อาร์ตเจ้าดิ
I'ma lock out, I'ma go low with a foe.
ไม่ติดก่อนเลยไม่ติด
โลเทสโล
นี่นัดมาทำอะไร
เอ๊ะบอกก่อนเลยฮะ ที่ AAS Metro ตอนนี้มีบริการอย่างหนึ่ง
เออ คือ
รับรถจากหน้าบ้านท่านเนี่ยมา service ที่ศูนย์เลยมา
รับรถให้เสียตังค์มาเนี่ย
ได้ ไม่เสียครับ ฟรี จะ service จะแต่งมาได้เลย
แค่นี้จะบอกแค่นี้
แค่นี้แหละจบแล้วไม่ใช่มา
ก็เห็นเมื่อกี้อยู่ทางด่วนไหนบอกว่ารถมีรถอะไรมาลง
มาไม่ทัน ซ้ายมือห้าคันห้าคันรวด
นี่สีที่ผมต้องการมาแล้ว
special ทั้งหมดเลย
ก็คือตอนนี้แพนอเมริกานี้ที่ใครสนใจนี่ทางศูนย์เมโทรนี่มีพร้อมส่งเลย
พร้อมเลยมาได้ได้มาปุ๊บได้ปั๊บพูดพูดถึงสีนี้ดีกว่าผมชอบ
มาส่งสดๆร้อนๆ เฮ้ยนี่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตอย่างนี้คุณนี่เร็วมากนะเสื้อนะ
ธรรมดาครับเสียตังค์แล้วฮะ
เพิ่งออกมาใหม่
ใช่ครับผม
คือยังไงคือ
นี่คือเป็นเสื้อ HarleyDavidson ครับ X กับ Aerosmith
วงร็อกไม่แล้วมันเพิ่งออกมานี่คือคุณยังไงมาเมื่อกี้นี่คือใส่ซื้อใส่แล้ว
ใช่ ซื้อแล้วซื้อเมื่อกี้เลย Aerosmith เนี่ยเขาเป็นวงร็อกเนาะดังมากในอเมริกาครับอะไรนะ
อืม
Don't want to close my eye ฮะอ่า Armageddon นะ
อืม อย่าให้ร้องเลย
อย่าจำไม่ได้
ก็คือเขา X ออกผลิตเสื้อออกมากับ Harley-Davidson
ใช่ สิบสี่ลายนะ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมกัน
นะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดใครสนใจนะ inbox มาในแฟนเพจได้เลย
ใช่ ส่งได้นะ สั่งในเพจส่งไปที่บ้านได้เลย
และ อ่านี่ก็คือแพนอเมริกาที่เพิ่งมาลงนะแต่เขายังไม่ได้
ใช่
พี ไอ
ใช่ บอกก่อน อันนี้สีเนี่ยสีนี้ผมชอบ Baja Orange ก็ถือว่าเป็นสีสี
แล้วก็มี
top สุดใช่
ให้ดูนี่ตัวจริงมาแล้ว
มาอยากชอบสีไหนอะไรยังไงมาดูได้เลยครับ มีทั้งรถ test ride แล้วก็มีทั้งรถพร้อมส่ง
อ่า
แต่คือในนี้ก็ดีอย่างคือคุณมา test ride โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรถสวนติดไฟดงไฟแดงมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าในนี้คือแบบเป็นที่ส่วนตัวมาก เฮ้ย ทุกคนอยากดู Fat Bob ใช่ไหม
มีคอมเมนต์มา
มีแต่งด้วยอยู่ข้างบนแต่งอยู่หล่อมาก
แต่เดิมๆ
เดี๋ยวพาขึ้นไปดู
ไปดีกว่ากับ Take Off ในเทปนี้
ไปเดี๋ยวพาไป ศูนย์เรานะฮะ ก็เปิดบริการทุกวันทั้ง service เสื้อผ้ารถใหม่มาได้เลยฮะ กลางใจเมืองที่จอดรถพร้อม ไม่ต้องไปวนหาที่จอดกันให้ยากเลย
นี่เราเดินกันแบบรู้ทางมากเลยนะคือโดยปกติเนี่ย
ตรงนี้เขาห้ามขึ้นเป็นโซนเป็นโซน
นะ
service ก็คือเป็นพื้นที่การทำงานของพี่ๆฝั่ง service เขา
เออ
เขาก็จะแบบมีแต่งมีทำโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราไม่อยากเราไม่ควรไม่ควรจะไปกวนสมาธิในการทำงานเขาเท่าไหร่
แต่เราก็แอบขึ้นมาพาไปดู
ผมชอบมากวน
เช็คคันนี้
มันคือหนึ่งใน Sportster นะฮะ อันนี้คือ Sportster ครับ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย และเป็น X ด้วย
เฮ้ยมันหาไม่ได้นะรุ่นนี้
ไม่มีแล้วหมด
อยากดูทำไงครับไป
อีพี ต่อไปเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวรีวิวคันนี้ให้ดู
กด ติดตาม Subscribe เลย อี พี หลังจากนี้
ใช่
แล้วเราให้ดูคันนี้แน่นอน
วันนี้มันคือ Fat Bob ที่แต่งมาค่อนข้างคืออาจจะไม่ได้แบบโอ้โหของแบบเวอร์วังแต่ว่าผมว่าเป็นชุด Happy Meal ที่แบบเหมาะกับมันมากสวยว่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't you go holding the phone when I rock out. Talk about all them other hoes that I locked out. I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out, rock out. Talk about what's hot, yeah, I'm hot now. Pop out, hit 'em with a rock.
Bitch, I'm hot now. I do shit that I wanna do. Yo, main bitch come through and she got the juice.
อันนี้มันคือรุ่นอะไรครับ
Yeah, I'm young.
Fat Bob ร้อยสิบสี่ครับ
Softail Fat Bob นะบึกบึน
ใช่ หล่อมาก
คันนี้ถ้าแบบว่าเราพูดกันโดยรวมๆเขาแต่งอะไรบ้างในจาน
อ่ะเท่าที่เห็นเลยฮะเนี่ยชิวหน้าแฮนด์
นี่เปลี่ยนแฮนด์ใส่โม่งเปลี่ยนท่อ
ท่อ หล่อเลยนะ
ซึ่งรายละเอียด detail เป็นไงนี่เรามาถามคนทำเขาหน่อยไหม
แนะนำตัวหน่อยฮะ
แต้มครับแผนก service ของ Harley Metro ครับฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยพี่คันนี้มันแต่งอะไรไปบ้างคร่าวๆเลย
อันนี้คร่าวๆนะฮะเราจัดทรงในการเปลี่ยนแฮนด์ก่อนนะฮะใส่เป็นแฮนด์ยก T-bar นะครับผมเสร็จแล้วก็มีหน้ากากนะครับนะครับให้ตัวรถมีมิติบึกบึนขึ้นกว่าเดิม
หน้ากากเนี่ยโดยปกติอ่ะอันเนี้ยอาจจะเราเคยเห็นในพวก Clubstyle ใช่ป่ะแต่เป็นไฟกลมนะโดยส่วนใหญ่จะเป็นไฟกลมถูกไหม อันเนี้ยทำมาเพื่อ Fat Bob เป็นไฟเหลี่ยมคือที่เห็นเนี่ยเราเห็นว่ามันมีแค่สองชิ้นถูกไหมแต่จริงๆแล้วมีทั้งหมดสามชิ้น
อืม
มี inner ตัวหนึ่งถูกไหมตัวนี้
อืม
แล้วเขาก็จะมีตัวนี้เพิ่มมาเป็นเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นคิ้วที่ใส่ให้มันดูเต็มขึ้นแล้วก็ต่อมาที่ windshield
สามชิ้น
สามชิ้นหล่อเลยคือเหมือนแบบหน้าหน้ามันเปลี่ยนไปเลยหน้าตาดูแบบหล่อเหลาขึ้นเยอะเลย
ใช่ แล้วก็มันสามารถถอดได้ด้วย
ต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมพี่แต้ม
ถอดออกมา ไม่ต้องใช้มือปลดได้เลยก็คือ
นี่เดี๋ยวพี่แต้มปลดให้ดู
เราถอดให้ดูเลยนะครับเป็นตัวปลดล็อกนะฮะดันหน้ากากไปได้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้
ปั๊บก็จะเป็นทรงเดิมมันเลย
เฮ้ยมันใส่ไม่เยอะนะเท่าที่เห็นก็คือมีเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก docking ใช่ไหม
ใช่เป็นชุด docking ฮะปลดเร็ว
มี docking แล้วก็ขา
มีขายึด
ว้าวใส่คืน
ใส่คืนโอเค
พี่แต้มใส่ดีกว่า
ปั๊บ แค่นี้ฮะดันเข้าล็อกแล้วก็ดันลงมาล็อก
ไม่หลุดแน่นอน
ไม่หลุดแน่นอน
ออกแบบดีอ่ะเดี๋ยวนี้
ไว้ก่อน
อยู่แล้ว
เรียบร้อย
ครับผม
เฮ้ยหล่อว่ะกระจกเนี่ยเป็นของแต่งไหม
เป็นกระจกเดิมฮะแต่ว่าเราสลับลงมาไว้ข้างล่าง
อ๋อ อ่ะนี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่สามารถเปลี่ยน
ใช่
feel รถคุณได้นะคือคุณแค่กลับกระจกมาด้านล่างก็เปลี่ยนแล้วการเบรกการคลัตช์ก็เป็นสีดำ
ใช่ การเบรก สีดำของแต่งของฮาร์เลย์ฮะ
ของแต่งนะสั่งได้นะจากโรงงาน
ครับผมของเดิมมันเป็นปัดเงาฮะสีปัดเงามีตัวอย่างอยู่ครับ
อยู่ไหนฮะมีตัวอย่างไหมฮะ อ้าวนี่ครับผมมีให้ดูเลยฮะ
อ่าของเดิมจะเป็นตัวปัดเงาแบบนี้
ของเดิมเป็นแบบนี้อืม
แล้วก็เสริมด้วยไฟเลี้ยว แอล อี ดี ของ Harley ฮะข้างนอกเป็นไฟเดิมแต่ข้างในเราเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ครับ
เฮ้ยแต่มันสว่างขึ้นจริง
ใช่
มันจะท้อนขึ้นเยอะจริงสวยเลย เออคันนี้พอมีโซนนี้ขึ้นมาปุ๊บรถเปลี่ยนลุคดูน่าน่าใช้ขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม ล้อพวกล้อพวกโช้คข้างหน้าระบบเป็นยังไงครับ
ก็คือเป็น standard ติดจากโรงงานเลยฮะก็คือเป็น upside down แล้วก็มีดิสเบรกคู่ฮะ
สองฝั่ง
แล้วคันนี้มีทำอะไรเพิ่มอีกครับพี่แต้ม
ก็
ในส่วนของ performance
performance เรามีการเปลี่ยนท่อไอเสียครับ แล้วก็กรองอากาศเนี่ยเป็นกรองเดิมของ
กองเดิม
ติดรถเลยมันเป็นกรอง ไฮโฟอยู่แล้ว ซึ่งมีผ้าคลุมกันฝนแถมมาจากโรงงานด้วยใช่ถอดได้
อืม อ๋อนี่มันถอดได้ ถอดให้ดูแฟบ พักเท้าเดิมไหมฮะ
พักเท้าแต่งของฮาร์เลย์เหมือนกันครับคือมันจะช่วยในการเหยียบเนาะจะได้กระชับขึ้นนะปกติของเดิมมันอาจจะเป็นอันเล็กแบบคล้ายๆอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
อ๋อของเดิมแบบนี้นะพี่
ทรงเดียวกัน
ลองวางให้ดูผมว่าที่พี่แต้มเขาบอกว่ามันสบายขึ้นมันสบายยังไงปกติมันจะวางแค่อันเล็กๆถูกไหมอันนี้มันเหยียบเต็มๆเลยมันสบายมันพักอย่างนี้ได้เพลินๆเลย แต่ก็ขยับนิดเดียวเนี่ยโดนเบรกแล้ว ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่พอเปลี่ยนเป็นพวกแป้นอันเนี้ย ผมว่ามันเหยียบเต็มขึ้นแล้วมันดูแบบสบายขึ้นมันยืนได้เลยแข็งแรง อันนี้เขาน่าจะมีแบบเก็บใส่พวกสัมภาระสัมภาระเนาะ
กระเป๋าเสริมอะ
กระเป๋าเสริม
เล็กๆน้อย
แฮนด์เดิมๆมันอาจจะใส่ทรงนี้ไม่ได้
อืม
ๆใช่แล้ว
ก็คือต้องเปลี่ยนเป็นตุ๊กตานี้ขึ้นมาปุ๊บก็จะมีกระเป๋าเนี้ยใส่เพิ่มเข้ามาได้นี่ก็เป็นของแต่งเหมือนกันอันนี้
เอาไว้ซ่อนตังเมีย
อะไรอย่างนั้นแต่ไม่น่าซ่อนได้
ประมาณ
ไม่มีให้ซ่อน
<laughs> ในส่วนของด้านหลังมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่แต้ม
ด้านหลังเลยครับตัวยึดป้ายทะเบียนอันเก่าออกไปครับแล้วก็ใส่ตัวยึดป้ายทะเบียนแต่งเพิ่มเข้าไป
ของเดิมมันจะเป็นเป็นยังไงนะเป็นเป็นขาใช่ไหมกันดีด
ไว้ตรงนี้ เหมือนเป็นเหล็กขึ้นมาครับเป็นเหล็กขึ้นมาเป็นมา ใช่กันดีดขึ้นมาฮะ
อันนี้ก็จะแบบมาเป็นกันดีดแทนอีกตัวหนึ่ง
ใช่ก็จะทำให้ดูข้างหลังโล่งขึ้นสวยงามขึ้นโชว์ความใหญ่โตของล้อตาม
อืม ฝั่ง
เฮ้ยพี่ผม
สไตล์ของ Fat Bob
เห็นไม่ไม่มีไฟท้ายดิอย่างนี้ตำรวจจับไหมพี่
เดี๋ยวก่อนอันนี้เขาเรียกเป็นเป็นชุดไฟที่มันมีเลี้ยวรีเบรกในตัวเปิดไฟฉุกเฉินให้ดู
อ่า เปิดปั๊บ
ปั๊บอยากเหยียบเบรกด้วยก็ทำงานนะ
ติด
อ๋อ
อยากเลี้ยวขวาอย่างเดียวฟึบฟึบอ่ะทำงานปกติ
อ๋อ
ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดครับอยู่ในนี้หมดเลย
สว่างมากฮะ
ก็คือผมว่ามันดีอย่างคือมันทำให้รถดูโล่งขึ้นในการแต่งมันจะดูสวยขึ้นบางคนมันจะดูสั้นขึ้น
เนาะ
ทางด้านฝั่งนู้นมีอะไรแต่งเพิ่มอีกไหมผมเห็นมีแบบ
ก็ฝั่งนี้เราเรา
ยิบยิบย่อยเล็กน้อย
เล็กน้อยฮะ detail เล็กน้อยก็คือ สายหัวเทียนฮะ
เอ้านี่ไม่ใช่สายเดิมเหรอฮะ
เป็นสาย skimming ครับ
ไหนครับพี่
อ๋อนี่ไงมีเขียนอยู่ Screaming Eagle
ใช่แล้ว
แล้วประโยชน์มันอะ
ประโยชน์คือไอสายตัวเนี้ยมันจะมีไส้ในอ่ะเป็นไส้คาร์บอนที่ใหญ่ขึ้นฮะช่วยเพิ่มในในการจุดระเบิด
อ๋อ
ได้ดีขึ้น
อารมณ์เหมือนท่อน้ำที่มันใหญ่ขึ้นมันก็จะลำเลียงน้ำได้เยอะขึ้นอันนี้ก็เป็นสายไฟ
ถูก ใช่แล้ว
มันพอมันสายมันใหญ่ขึ้นมันก็ลำเลียงไฟได้ดีขึ้นจุดระเบิดได้ดีขึ้นอ่า
ใช่แล้ว ครับผม
แอบเห็นอันนี้ก็มีอันนี้เป็นของแต่งเหมือนกัน
มีฝาเดอร์บี้
อันนี้ของศูนย์เลยใช่ไหมครับเป็นลายหัวกะโหลกอันนี้ก็ใส่ได้เลยคันนี้เน้นดำๆนะผมว่าค่อนข้างสวยเลย
ใช่แล้วครับ แต่งโทนดำ
มาถึงนี่ดีกว่าผมว่าทุกคนอยากรู้แล้ว
อ่า
ประมาณกี่ตังค์
ฮะ
คร่าวๆ
คร่าวๆเลยครับ
อืม
การจัดทรงอย่างนี้นะประมาณหนึ่งแสน
ว่าเรื่องการแต่งรถอ่ะคือผมว่าทุกคนอ่ะสามารถมารับคำปรึกษาจากเราได้คือถ้าคุณยังไม่แต่งอยากมีแนวทางคือสมมติผมอยากได้
ใช่
Clubstyle แล้ว Clubstyle ประกอบด้วยอะไรบ้างเราบอกเรามีงบประมาณเท่านี้เราอยากได้ประมาณนี้
ใช่ ใช่
คือของในท้องตลาดหรือของในศูนย์เองอ่ะมีให้เลือกเยอะ
ใช่มาก
มาปรึกษาดีกว่ากันแบบว่าเขาเรียกงบบานปลาย
ใช่ครับบางทีก็เจอฮะสั่งของมาไม่ตรงรุ่นบ้าง
อ๋ออันนี้ปัญหาใหญ่เลยต้องไปหาขายอีกนะเท่ากับว่าคันนี้คันนี้มาโดยหลักการเดียวผมเลยใช่ไหมไปรับถึงหน้าบ้านมาแต่งอ่า
อ่า อันนี้ปัญหาใหญ่เลย ใช่แล้วฮะใช่ครับ
ใช่มันรับมาแต่งก็ได้นะ
รับมาแต่งได้ครับผม
รับมาแต่งได้เลยสวยสวยคันนี้ถือว่าสวยเลย
คันนี้ Fat Bob เฮ้ยทิ้งท้ายแต่แฟนๆต้องอยากได้ยินเสียงแน่เลย
บึ้น
ไม่
อ๋อ เขาเกียร์ว่างอยู่เช็คก่อนเช็คกำคัด ก็ขอบคุณความรู้จากทางทีม service ของเราด้วยฮะ
ครับผม
AAS Metro Harley Davidson นะครับใจกลางเมืองครับสุขุมวิทยี่สิบหกโครงการ A Square ครับคุณจะเข้าได้ทั้งฝั่งคลองเตยฝั่งสุขุมวิทเข้าได้หมดครับไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้วครับ
Subscribe และสปอนเซอร์ผู้ใจดีทั้งหลายสามารถเข้าได้ครับตอนนี้
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับผมครับ
Ay,
ครับ
ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, men go low to the floor with my Glock out. Don't you go home.
ครับ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าฝา pop-up ไหม
ใช่แล้วครับเขาลูกค้า
ไม่ผิด
request ว่าอยากได้ให้มันดูเรียบ
นูนขึ้นมาอะนิ้วหนึ่งเดี๋ยวลองดูว่าพอเปลี่ยนฝาไปแล้วอะเดี๋ยวดูกัน อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้พี่ตั้มติดให้นะครับอันนี้ก็คือถอดฝาเดิมออกได้เลย
ๆใช่แล้ว ฝาใหม่เสียบเข้าไปฮะ ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะเช็ดให้ใสสะอาด
อ่ะเทียบนิ้วอีกทีหนึ่ง
โอเค
บางจ่อยเลย
อ่า ปั๊บ
นะ
อ่าพี่แป้งลองเปิดดูเลยฮะ
การใช้งานหน่อยดิ
ใช้งาน
สองนิ้วครับ
สองนิ้ว <laughs> ถนัด
ถนัดถนัดถนัดสองนิ้ว
เฮ้ยนี่โหแค่นี้
ใช่ครับผม
เติมพอแล้วปิด
ปิดให้สุดก่อน เสร็จปุ๊บ
Shorty wanna bust down. Man, she looking good as fuck, she like my bust down. You can start calling me busy cause I'm up now. M T V come through cause I'm up now. All these hoes here, I'm finna lock.